เอะอะอะไรก็ทำคูคงจะคิดว่าเอาอยู่เลิกปะเลิกปะ
มาละถึงแม้วันเวลาผ่านเพียงไหนฉันนั้นก็พร้อมที่จะไปกับเธอได้สุดทางที่ที่มีเธอและฉัน มัน